โอเคครับผมกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Free to Play เช่นเคยครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม run ไปกับการ์ดเกม Summoner Master New Era เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เป็น Hashtag นะครับผม list deck ที่ผมมองว่ามันน่าเล่นนะครับผมแล้วก็ได้ลองจัดเล่นแล้วด้วยนะครับผมก็มีความรู้สึกว่า อ่ะจุดหนึ่งนะครับมันก็มีความไหลลื่นนะครับผมแต่อีกจุดหนึ่งนะครับผมถ้าคือเกิดมือเราป่วยนะครับผมมันก็จะ bug นั่นเองนะครับผมเนาะเป็น deck ที่เล่นแล้วสนุกนะครับผมนั่นก็คือ Hashtag Squirrel นั่นเองนะครับผม list deck ของผมจัดออกมาเป็นยังไงบ้างลองไปดูกันดีกว่านะครับผมไปครับ โอเคครับผมก็สำหรับตัว deck ของเราเนี่ยครับจะเล่นเป็น Hashtag Squirrel เป็นหลักนะครับผมนะก็คือน้องแก๊งกระรอกนั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัวหลักนะครับผมนั่นก็คือใส่เป็นอ่า Fairy Squirrel นะครับผมนะค่าไล่สองท่าชายสองธาตุลมนะครับผมดาบเจ็ดโล่เก้านะครับผมมีท่ารวมร่างด้วยกันสองท่าครับรวมร่าง Hashtag Squirrel หนึ่งใบดาบเป็นสิบนะครับผมแต่พอรวมร่างขั้นที่สองครับรวมร่าง Hashtag Squirrel บวกธาตุลมนะครับผมอ่าดาบจะกระเด้งเป็นสิบสองนะครับผมถือว่าเป็น base พลังน้องกระรอกที่สูงเลยนะเป็นยืนสิบสองกันเลยทีเดียวนะครับผมมี skill ครับบอกว่าจ่ายสอง เอ็ม พี ยืน Attack Line นะครับผมมี Hashtag Squirrel สี่ใบขึ้นไปในสนามเรานะครับผม seal ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบเปลี่ยนลายนะครับผมเป็น skill ที่สั่งเปลี่ยนลายได้นั่นเองนะครับผมก็สั่ง Attack Line ลง Defense หรือเอา Defense ขึ้น Attack Line ก็ได้นะครับผมขึ้นอยู่กับจุดเป้าหมายเลยว่าเราจะบุกทำเกมนะครับผมจะเอาชายฝั่งตรงข้ามหรือจะตีกิน heart ฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับผมผมถือว่าเป็นข้อดีเลยนะแล้วก็เป็นแทงได้ด้วยครับก็คือยืนตัวใหญ่นะครับผมแต่ในขณะเดียวกันครับ ability นะครับผมก็ดันเป็นแอบเป็น fighter ด้วยนะครับผมนั่นก็คือเป็นตัวตีนะฮะ ability บอกว่า seal ในสนามฝ่ายเรานะครับผมมากกว่า seal ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม seal นี้โจมตีนะครับผม seal นี้ดาบบวกหนึ่งนะครับผมเป็นระยะเวลาถึงสอง turn กันเลยทีเดียวคือปั๊มข้าม turn ได้นั่นเองนะครับผม แอบเป็น tank fighter นะครับผมแต่ก็มี skill ที่แอบเป็น mage อีกต่างหากนะครับผมควบสามหน้าที่กันเลยทีเดียวนะครับผมตัวที่สองครับต่อไป Cora Squirrel นะครับผมณจุดนี้ตัวน้องเป็นท่าแสงนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของการทำท่ารวมร่างเนี่ยครับผมบอกได้เลยว่ามันทำไม่ได้นะครับผมนอกจากว่าจะต้องรวมร่างกับตัวเองเท่านั้นนะครับผมแต่จากจุดนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับผมเดี๋ยวเราไปดูโครง deck กันนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับผมจากจุดนี้นะครับน้องไม่ได้เอามารวมร่างแบบปกตินะครับผมเป็น seal ค่าไล่สามค่าชายสองดาบเจ็ดโล่เก้านะครับผมค่ารวมร่างข้ามไปเลยนะครับผมตามนั้นฮะ ability ครับบอกว่ามีธาตุแสงอื่นในสนามเรานะครับผม seal นี้โจมตี seal ที่ไม่รวมร่างนะครับผม seal นี้จะบวกดาบหนึ่งหน่วยนะครับผมไปเลยว่าแค่หนึ่ง turn นั่นเองบอกผ่านก็หมดแล้วนะครับผมก็จากจุดนี้นะฮะทั้งการรวมร่างแล้วก็ ability นะครับผมผมไม่ได้เน้นเลยนะครับผมเพราะว่าจุดที่ผมเอามาเน้นจริงๆเอามาเป็นใบรองรวมร่างให้กับ เจ้า Wicked Ear Squirrel นะครับผมนะเอามาเป็นใบรองรวมร่างให้กับใบนี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเจ้า Wicked Ear Squirrel นะครับผมเป็น seal ค่าไล่หนึ่งค่าชายหนึ่งดาบสี่โล่ห้ามีค่ารวมร่างครับบอกว่าเขาต้องรวมร่างกับแสงนะครับผมดาบถึงจะเป็นสิบหน่วยนะครับผมแล้วก็ ability บอกว่า seal นี้บล็อก Mystic Card ณจุดนี้คือการบล็อกของทั้งสองฝ่ายเลยนะบล็อกทุกชนิดของทั้งสองฝ่ายนะครับผมสายฝ่ายตรงข้ามติดเราไม่ได้แต่เราก็ติด Attack แหวนใส่ตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังสูงสุดของเจ้า Squirrel ตัวนี้เนี่ยพลังก็จะอยู่ที่แค่สิบนั่นแหละ นะครับผมแต่จากจุดนี้ครับมีตัวในเรื่องของการ buff พลังให้กันนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Great Horn Squirrel นะครับผมจากจุดนี้เนี่ย เจ้าตัวนี้มาเป็นตัว buff พลังนะครับผมนะเป็นซิลค่าไล่สองนะครับผมค่าชายหนึ่งนะครับดาบหกโล่เจ็ดนะครับผมรวมร่างมี สองท่าครับ Hashtag Squirrel ดาบเป็นเจ็ดนะครับผมแต่ถ้ารวมร่างแสงบวกลมนะครับผมดาบจะเป็น สิบ แต่แน่นอนครับผมไม่เคยเอาตัวนี้ขึ้นไปทำเกมบู๊เลยนะครับผมเพราะว่าเอามายืนในสนามเฉยๆ ability บอกว่า Weekend Ear อ่า Weekend Ear นะครับผมก็ Squirrel นะครับผมของเราดาบบวกขึ้น หนึ่ง มี สี่ ตัวนะครับผมเจ้า Weekend Ear นะครับผมจะบวก สี่ กันไปเลยทีเดียวนะครับผมถ้าเรายืนครบได้นะครับผมเอาจริงๆ ยืนแค่ สิบสอง สิบสาม นี่ก็น่ากลัวแล้วนะ เพราะว่า ability ของเจ้า Weekend เนี่ยครับเขาบล็อก Mystic นะครับผมฝั่งตรงข้ามจะมาแก้เราเนี่ยทำไม่ได้แน่นอนนะครับผมฉะนั้นนี่เจ้า Weekend วิ่งไปตีเนี่ยคือปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเว้นแต่ฝั่งตรงข้ามปั๊มตัวเองให้ใหญ่กว่า Weekend ได้นะครับผมตามนั้นเลย แล้วก็กลับมาที่เจ้า Great Horn ครับบอกว่ามี skill ครับบอกว่าจ่ายสอง เอ็ม พี อ่า Koala Squirrel นะครับผมเราหนึ่งใบดาบบวกขึ้น สอง เป็นระยะเวลาแค่หนึ่ง turn นะครับผมก็คือปั๊มพลังให้กับ Squirrel นะครับผมจากจุดนี้เนี่ยเจ้า Squirrel เนี่ย เจ้า Koala Squirrel เนี่ยครับมันดาบสูงสุด base ก็คือเจ็ดนะครับถ้ามันรวมร่างมันจะยืนที่ สิบเอ็ดนะครับผมและถ้าได้รับ skill ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น สิบสอง สิบสาม ได้ในเรื่องของการวิ่งตีนะครับผมแล้วถ้าไปวิ่งตีกับซิลที่ไม่รวมร่างด้วย ดาบจะกระเด้งเป็น สิบสี่ ได้ด้วยนะครับผมทำให้เจ้าตัวธาตุแสงเนี่ยค่อนข้างมีพลังที่สูง แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าในเรื่องของการรวมร่างแบบถาวรนะครับผมของ Koala Squirrel เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ใส่แสงเข้ามานะครับผมจากจุดนี้มีตัวที่ทำให้เขาเปลี่ยนในรูปแบบของการท่ารวมร่างได้นั่นก็คือเจ้า White Squirrel นะครับผมอ่าเจ้าตัวนี้เนี่ย ไม่ใช่ตัวตีอีกเช่นกันนะครับผมแต่ถามว่าถึงถึงจุดหนึ่งแอบตีได้ไหมก็คงจะแอบตีได้นะครับผมเพราะว่าค่าพลังตั้งต้นค่อนข้างน้อยนะครับผมอาจจะต้องรวมร่างนะครับผมเป็นซิลค่าได้สองค่าชายหนึ่งครับผมดาบสี่โล่เจ็ดครับผมรวมร่าง Squirrel ใบหนึ่งนะครับผมดาบเป็นแปดรวมร่าง Hashtag Squirrel สองใบนะครับผมดาบจะเป็นสิบนะครับผม ability นี้แหละครับเข้ามาอวยเจ้า Koala Squirrel แน่นอนนะครับผมนั่นก็คือบอกว่ามี Hashtag Squirrel อื่น สอง ใบขึ้นไปในสนามเรานะครับผมซิลนี้เข้ามาในสนามนะครับผม Hashtag Squirrel อื่นเราหนึ่งใบนะครับผมโจมตีด้วยท่าโจมตีใดก็ได้ แม้ไม่ได้รวมร่างนะครับผมอ่าตามนั้นเลยครับผมจากจุดนี้เนี่ยมันจะชี้ใครก็ได้นะครับผมจากจุดนั้นนะจะชี้ Fairy Squirrel ก็ได้นะครับผมจะชี้ Koala Squirrel ก็ได้หรือจะชี้ตัวอื่นก็ได้ครับผมแต่ผมมองว่าถ้าชี้แล้วมันจะเก่งนะครับผมก็ต้องชี้เป็น Fairy Squirrel กับ Koala Squirrel นะครับผมเพราะว่ามันมีในเรื่องของการค่ารวมร่างที่ค่อนข้างสูงนะครับผมและก็มีตัวปั๊มพลังให้ด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้ามี Koala Squirrel อยู่ในสนามนะครับผมลง White Squirrel นะครับผมให้ตีในท่ารวมร่างใดก็ได้เนี่ยเราก็จะเลือกเป็นท่าที่ดาบสูงสุดก็คือดาบ สิบเอ็ดนะครับผมหลังจากนั้นก็ใช้ skill ของเจ้า Grass Horn นะครับผมเข้าไปนะครับผมก็จะเป็น สิบสอง สิบสามนะครับผมประมาณนั้นจะทำให้ตัวท่าแสงวิ่งตีได้เลยนะครับผมแต่จากจุดนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนนะครับผมในรูปแบบของการท่าโจมตีเนี่ยแค่ turn เดียวนะครับผมมันไม่ได้อยู่ในท่ารวมร่างนะครับผมแค่บอกว่าให้ตีในท่าโจมตีใดก็ได้นะครับผมจากจุดนี้นะครับผมพอหดเข้า turn defense เนี่ยครับก็คือฝั่งตรงข้ามเป็นคนควบคุมเนี่ยเขาวิ่งมาตีเราเนี่ย Squirrel ตัวเราเล็กแทบทุกตัวเลยนะครับโดยเฉพาะท่าแสงนะครับผมยังไงน้องก็เล็กแน่นอน เพราะฉะนั้นจากจุดนี้นะครับผมถ้าเป็นไปได้เอามาเป็นใบรองให้กับวิกเกนก่อนเลยนะครับผมนะหลังจากนั้นครับผม ไปดูตัวเสริมครับผมที่เอามาเล่นกับแก๊ง Squirrel นะครับผมอย่างจุดนี้ก็คือเราเล่นธาตุลมเนาะ อ่า Legendary Sword Master นะครับผมจากจุดนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับผมก่อนหน้านี้เราจะเป็นซิกมันเลี้ยงหนูใช่ไหมครับซิกมันขี่หนูวิ่งไปตีนะครับผมจากจุดนี้ก็จะเป็นเจ้า Legendary Sword Master นะครับผมก็เลี้ยงแก๊งกระรอกนะครับผมตามเลยนะฮะเป็นซิลค่าไล่สี่ค่าชายสามนะครับผมดาบเก้าโล่เก้านะครับผมมีธาตุลมล่างครับลมหนึ่งใบดาบสิบเอ็ดลมสองใบเมื่อไหร่ดาบสิบสองนะครับผม ability บอกว่ามีธาตุลมอื่นในสนามเรานะครับผมซิลนี้เข้ามาในสนามนำซิลหนึ่งใบไปที่ attack line นะครับผมก็คือกระตุกฝั่งตรงข้ามใน defense line ขึ้นมาที่ attack line แน่นอนนะครับผมแล้วก็สังหารทิ้งไปนะครับผมตัดตัวเล่นเขานะครับผมตามนั้นเลย ability ที่สองครับบอกว่าซิลนี้โจมตีซิลที่มีค่าโล่มากกว่านะครับผมซิลนี้ ซิลนี้ดาบบวกขึ้นหนึ่งนะครับผมเป็นระยะเวลาหนึ่ง turn นะครับผมก็คือการปัดค่าพลังนั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับทั้งหมดนี้ทั้งมวลนี้เราขาดไม่ได้นะครับผมกับการตัดใบรองฝั่งตรงข้ามนั่นก็คือใส่เซเบรัสไปแค่สองใบนะครับผมก็ลดขนาดตัวฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะครับผมเขารวมร่างมาเนี่ยเซเบรัสทำงานได้ดีมากนะครับผมก็คือซิลนี้โจมตีซิลใบรองรวมร่างได้นั่นเองนะครับผมอ่ะในหมวดของ Mystic นะครับผมต้องบอกเลยว่าในเมื่อของการจัด Mystic ของเราเนี่ยค่อนข้างมีขีดจำกัดนะครับโดยเฉพาะเราเล่นท่าแสงด้วยนะครับผมแล้วก็มีวิกเกนที่ไม่รับ Mystic นั่นก็คือบล็อก Mystic ทั้งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราจะปั๊มตัวเล่นนะครับผมบอกได้เลยว่าผมปั๊มนะจุดนี้ผมปั๊มไปที่ Fairy Squirrel นะครับผมนะให้ตัวใหญ่นะครับโดยเฉพาะเจ้าแหวน Off นะครับผม Ring of Fantasy นะครับผมอ่าใส่ให้ Squirrel นะครับผมเจ้า Fairy Squirrel นะครับผมนะดาบบวกขึ้นสองนะครับผม base สิบสองนะครับใส่แหวนจะยืน base สิบสี่กันไปเลยทีเดียวนะครับเป็นแท้งตัวหนาๆนะครับผมแต่จากจุดนี้นะครับผมในเรื่องของการปั๊มค่าพลังผมเลือกที่จะไม่ใช้ในเรื่องของการปั๊มค่าพลังเพราะว่าเราจะเล่นเล่นในเวอร์ชันที่แบบว่ากระตุกฝั่งตรงข้ามขึ้นมาตีนะครับผมหรือดันตัวใหญ่ฝั่งตรงข้ามลงไปแล้วตีกิน heart เข้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปัดค่าพลังเนี่ยมันสูงได้ไม่มากใช่ไหมครับดังนั้น Mystic ของผมจึงจัดมาเป็นเวอร์ชันของการกดค่าพลังฝั่งตรงข้ามโดยการใส่ hammer เข้าไปเพื่อยิงแหวนฝั่งตรงข้ามนะครับผม Inquisition นะครับผมเอาไว้ตัด Mystic ฝั่งตรงข้ามที่ดวลกันเข้ามานะครับผม No Attacking นะครับผมก็จะเป็นท่าเบรกฝั่งตรงข้ามตัวใหญ่ๆที่วิ่งเข้ามาตีนะครับผมเข้า turn ก็จะเป็น Fairy Squirrel นะครับฝักผลักลง Defense Line แล้วก็ลุมตี Defense แทนนะครับผมประมาณนั้นเลย หลังจากนั้นครับผมก็จะเป็น Thunderbolt นะครับผมจับฝั่งตรงข้ามแยกล่างนะครับผมแล้วก็จะตีตัวเล็กๆของเขาไปนะครับผมประมาณนี้ก็จะเป็นใบหยุดตีได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ Artimaso Sword นะครับผมอ่า Artimaso Sword นะครับผมก็เป็นใบ rare ultra rare เลยนะครับผมอ่าก็คือมีอะไรที่บอกว่าซิลหนึ่งใบนะครับผมดาบลบสามเป็นระยะเวลาถึงสอง turn กันเลยทีเดียวนะครับผมถ้ามีซิลในชายเรานะครับผมซิลนั้นลบโล่อีกสองด้วยเป็นระยะเวลาถึงสอง turn กันเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นการยิงลบฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็จะใส่เป็นหยินนะครับผม อ่าหยินมาก็ติดฝั่งตรงข้ามลบสองลงไปนะครับผมจากจุดนี้คือต้องกดค่าพลังฝั่งตรงข้ามครับลงนะครับเพราะว่าเจ้า Squirrel ส่วนใหญ่เนี่ยค่าพลังตัวมันน้อยนะครับผมตัวมัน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 ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการกดค่าพลังแล้วทำให้เราตีเข้าได้ก็เป็นเรื่องดีครับผมอ้อในเรื่องของการใช้ Mystic ลบค่าพลังเนี่ยครับจริงๆมันมี Mystic promo เข้ามาแล้วนะครับผมนะนั่นก็คือ ก็จะเป็นอะไรชื่ออะไรนะเคอร์จิเวลป่ะอ่านะครับก็จะเป็น Mystic นะครับผมประเภท Relic นะครับผมค่าร่ายสอง Interfere นะครับผมอ่าแล้วก็ ability เนี่ยของ Mystic ใบนั้นบอกว่า seal หนึ่งใบเนี่ยค่าดาบลบสองนะครับผมเป็นระยะเวลาถึงสอง turn แล้วก็ seal ที่ติด hashtag ring นะครับผมจะโดนลบสามนะครับผมสอง turn แทนนะครับผมตามนั้นเลย ก็เป็น Mystic อ่าไม่มี turn นะครับผมไม่ใช่ พี เอส ด้วยนะครับผมก็ยิงเป้งนะครับแล้วก็ผลหายไป ซึ่งเป็นใบอีกใบหนึ่งที่ใช้ในเรื่องของการลบพลังนะครับผมได้ดีเลยนะครับผมจากจุดนี้นะครับผมวิธีเล่นของผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมการ spoil list deck นี้ก็เอามาเป็นแนวทางครับผมใครอยากไปโมเล่นอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับผมลองดูหรือจัด Mystic อย่างอื่นก็ได้นะครับผมที่คิดว่า match กับการเล่นของของของท่านเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคครับผมคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ถ้าไงฝากไว้คลิปนี้ครับ คลิปหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม จะมาทำรีวิวให้ดูแน่นอนครับผมกราบสวัสดีครับ